กี้ที่มันเป็นแบบ big logo อีกหลายตัวเลยอะ
คือถ่ายแค่แบบไฮไลท์ไฮไลท์มาให้
ถูกเป็นงาน เอ บี ก็จริงแค่แค่ feel แบบสี fade
ใช่
ไม่ได้ถึงกับแบบขาดเสียเป็นผ้าคีริ้ว บางตัวถ้าเป็นสีอ่อนหน่อย มันอาจจะมีคราบเหลืองมีอะไรที่มันเห็นชัดบางตัวนะ
อ่าสามหนึ่งเจ็ดเอ
รอซักซ่อมแช่น้ำยาเอาซักได้ขายได้ บางตัวมัน
ค่ะ
big logo เลยไงแม่
ขายยกก้อนเหรอคะ
คนเลิศอะรุ่นนั้นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบขายยกก้อนอย่างเดียวเลยพี่ระเบลจ๋าสวัสดีนะคะ
เออ
ถ้าเพิ่งมาเจอกันครั้งแรก พี่สาวฝากกดติดตามไว้ด้วยอาจจะแบบ
จ้ะ
เราอาจจะยังไม่ได้เป็นเพราะเป็นลูกค้าเป็นซื้อขายกันแต่ว่าพี่ระเบลดูหนูทุกวันหนูว่าพี่ระเบลต้องรู้สึกแบบอยากเริ่มอยากขายผ้าแล้ว
คู่ค้าคู่ขาย <laughs> ดูบ่อยๆดูบ่อยๆ
<laughs> อ่ารู้สึกแบบอยากขายผ้าแล้ว
นะเดี๋ยวหนูจะแฝงเข้าไปเอง
มีเดทไหมพรมบ้างไหมภูเก็ตร้อน ได้เลยเอาได้เลยได้เลย
เอามาเลย
ได้ป้าโอเอาได้เลยให้ป้าโอช่วยก็ได้
ป้าโอ
<laughs> ให้ป้าโอเอาให้ด้วยได้ เอช วายเอช
ป้าโอ
วายมาได้เลยนะ ลูกหนึ่งจีออนมา
ป้าโองานเบตเตอร์
อันเนี้ยของเด็ก เดทไหมพรมมี แต่ว่าเดทไหมพรมหนูอะพี่สาวมันเป็นแบบบางก็จริงแต่มันเป็นทรงออก winter หน่อย
ใช
<laughs> พี่บอกอุตส่าห์ภูเก็ตร้อนแล้วนะ
่
มันจะเป็น feel แบบเอ่อแขนยาวอะค่ะพี่ทรงแบบเหมือน
<laughs>
Korea Korea นิดนึง feel นั้น
จ้ะ
แต่ถ้าพี่พี่มิวอยากได้แบบชีฟอง cotton อะมีนะ ชีฟอง cotton สวยๆ สไตล์คาเฟ่
น่ารักอ่ะ
มีมีค่ะพี่ถ้าขอดูรีวิวได้เลย ถ้าขอดูรีวิวได้เลย เดี๋ยวหนูไป hood ให้นะพี่ hood เด็กไม่มีนะบอกก่อน hood เด็กลูกค้าหนูเหมาไปตั้งแต่เดือนสองเดือนก่อนแล้วพี่สาว
ใช่
หมดแล้วหมดแล้วตอนเนี้ย
ล้วนๆไม่มี มีแต่งานคะรวม
หนูจะมีแต่ที่เป็นคอกลมล้วนทูนลูกนี้เลยที่กำลังเปิดนะลูกค้า
แล้วก็กลม
สามหนึ่งเจ็ด เอ
จ้ะ
อยู่ก้อนละ สามพันห้าร้อย
วู
นะคะ
้
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งของป้ายลายจุด ลายจุดอ่ะจะมีทั้งคอกลมมีทั้ง hood มีทั้งกางเกงปนเลย
พูม่าค่ะ
เออ แล้วรุ่นนั้นจะราคาอยู่ร้อยโล สองพันเก้าร้อย พี่สาวนะคะ อันนี้เสื้อล้วน ใครไม่ชอบปนกางเกง ขายกางเกงไม่เป็น จะเอาแต่เสื้อเลยแม่แม่ มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกลูก
ใช้แล้ว
ตาม step งาน ญี่ปุ่น
ของเพิร์ด
งานญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เป็นตัวนี้เลย
ญี่ปุ่นนะคะ คลาสไซส์เลยพี่ ไม่มีไซส์จิ๋วนะแม่ อันนี้จะเป็นไซส์เอ่อแปดสิบ เก้าสิบ จนถึงร้อยหกสิบเลย
พีนัทค่ะ
คละรวมไซส์นะแม่
จ้ะ
คัดเฉพาะไซส์จิ๋วล้วนหนูยังไม่มี เนี่ยแล้วแม่ลุ้นงานการ์ตูน
ใช่
ลิขสิทธิ์แท้
วู้
เกรดหัวกลางหางนะ อาจจะมีเนี่ยประมาณกลางผ้าอย่างเงี้ยแม่
นี่
กลางผ้าอย่างเงี้ยมีนะคะ
สกรีน
ลูกค้า เนี่ยงานหูสดสดสกรีนไม่แตกเลยแม่ของหมีภูใช่ไหม นะคะเนี่ยไซส์เห็นนะไซส์รอยยี่แม่จะเป็นประมาณนี้
ใช่หมีภู
ของเด็ก ยกก้อน เนี่ยอาจจะมีเนี่ยตำหนิเสียห่างผ้าแม่ไป่เซลล์ขายห้าบาทสิบบาท
ใช
เพราะว่าบางคนเขาก็แบบหาใส่อะแม่หาถูกๆใส่
อันนี้มันคือแก๊งอะไร
แม่ไปเซลล์ได้เลยวิแก๊งเหรอ
แก๊งการ์ตูนอะไรอ่ะเออ
เยเซเลอร์เหรอเออ feel แบบแม่มดน้อย เนี่ยการ์ตูนอันนี้งานญี่ปุ่นนะคะพี่แบรนด์มีการ์ตูนมีทุกลูกค่ะ
ใช่
ทุกลูกเลยอยู่ที่ว่า
ของแก๊ปจ้า
ลูกค้าไปคัดเอา นะคัดหัวคัดหัวหางขายเอานี่แก๊ปนะกับ Warner Brother ลูกค้าการ์ตูนเนี่ยหัวจึ้งหัวจึ้งอุ้ย
น่ารักอ่ะ
ไซส์แปดสิบเนี่ยไซส์แปดสิบจะจิ๋วแค่นี้เลยพี่
ใช่ไซส์จิ๋วไซส์จิ๋ว
ไซส์แปดสิบจะจิ๋วแค่นี้เลยลูกค้า hood บุขนเหรอคะ
อุ๊ยโอเคเลยอ่ะ งานน่ารัก Hello Kitty
hood บุขน หนูไม่แน่ใจว่าตู้นี้มีมาเปล่าตู้ที่จะเปิดจองเป็นตู้ป้ายโกดนะพี่สาววันพรุ่งนี้
จ้ะ
นะคะค้างไปแล้วเออ Hello Kitty นะเนี่ยแท้ๆเลยเห็นพี่เห็นปะไม่ใช่งานสกรีนการ์ตูนเองไม่ใช่งานจีนนะลูกค้าเพราะฉะนั้นพอเป็นลิขสิทธิ์เป็นอะไรเนี้ยเนื้อผ้ามันการันตีเลยว่าผ้าดี
ต้องรอรอดู รายการ
ผ้าดีการ์ตูนซื้อใหม่มือหนึ่งก็แพงเราขายมือสองได้ราคาประหยัดลูกค้านี่นะดิสนีย์ ร้อยเออไม่ใช่ร้อยโลตัวนี้เก้าสิบโลตันแค่เก้าสิบนะลูกค้าเก้าสิบกิโลมีภูน่ารักมาก
เก้าสิบโล
พี่กาต้งการ์ตูนพี่ไปไปแยกหัวกลางหางเอาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า สามพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวรีวิวหนูส่งฟรีให้นะก้อนที่โชว์งานเด็กใช่ค่ะพี่สาวก้อนนี้งานเด็กค่ะเป็นเสื้อล้วนนะไม่เออไม่ไม่ปนกางเกงเลยแต่เป็นทรงคอกลมล้วนเลยค่ะสเวตเตอร์คอกลมล้วนเลยพี่ของเด็ก
งานเด็กเลย อุ๊ยมีป้ายฟุตด้วย
นะเด็กเล็กเด็กโตคลาสไซส์เลยแปดสิบ เก้าสิบจนถึงร้อยห้า ร้อยหกเลย
ใช
นะลูกค้าไซส์รวมเลยค่ะไซส์รวมเลย
่
baby doll
เอลฟินดอปะ
ไปลุ้นพวกอะไรอ่ะแบรนด์เด็กอ่ะแม่แม่ฟามิเลีย
ใช่ แบรนด์เด็กลิขสิทธิ์อะไรพวกเนี้ยเนาะ
มีกี่เฮา เออมีออกมีออกมากน้อยแล้วแต่ลูกว่าไปเนี่ยถ้าอย่างห่างตำหนิก็จะมีแบบเนี้ยติดไปด้วย
ออกนะ อุ้ยสกรีนติด
หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเบอร์เนี้ยหนูงานกระสอบที่ร้านหนูไม่ได้เป็นงานอัดใหม่นะแม่มาจากโรง่งานยังไงลูกค้าจ๋าส่งให้ลูกค้าแบบนั้นเลยค่ะหนูไม่มีคัดแยกหัวหางพี่สาวนะคะมั่นใจได้เลยว่าหูหัวหัวผ้าในกระสอบยังได้ครบ
ใช ใช่แล้ว
นะ
ไม่คัดออก
ใช่ไม่คัดออกไม่คัดออกแจ็คเก็ตเด็กพี่แหวนเดี๋ยวรอ โกด
ใช่ รอป้ายโค้ด
เดี๋ยวรอป้ายโกด
ว้าว
เออนะคะป้ายโกดเนี่ยเดี๋ยวป้ายโกดจะมีเข้ามาเป็นรุ่นโกดสามศูนย์สองพี่แหวนพลอย
<laughs> รีบไปลอยกระทง
สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีมีรุ่นป้ายมีเกรด B ค่ะลูกค้ามีเกรด B นะ นี่ Uniqlo นี่นะสเวตเตอร์อันนี้ของเด็กของเด็กเยอะห้าหกร้อย่
คือจำนวนเยอะอ่ะ ใช
ห้าร้อยถึงหกร้อยตัวนะคะลูกหนึ่งลูกค้า Uniqlo
งาน งานเด็กแม่นั่งคัดกันเมื่อยอ่ะ <laughs> หนูบอกเลย
แม่คัดกันตาแตก <laughs> hood ญี่ปุ่น
ใช่ เหนื่อยอยู่อ่ะ แบบจำนวนมันเยอะอ่ะ
hood hood ญี่ปุ่น พี่เปม hood ญี่ปุ่น
นี่นี่นี่
แม่อยากดูเป็นเบอร์ A หรือเบอร์ประมาณแบบ ของหญิง เออเบอร์ประมาณของหญิงก็ตีประมาณ เอ บี ได้นะคะ
ใช
ฟิล่ล่าอยากดูอยากดู A ก็จะเป็นพวก เอฟ เจ สิบสอง เป็น หกศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็น feel แบบ A ของญี่ปุ่นนะอยากดูไหมว่าเป็นประมาณไหนแม่รอดูได้นะคะ นี่ลีสวยรหัสขึ้นให้แล้วเนาะ
อ่ามาแล้ว
ลูกค้าจ๋าลูกรีวิว ลูกนี้เลยนะ ประหยัดค่าส่งไปหนูส่งฟรีให้ เอาแค่ สามพันห้าร้อย บาทค่ากระสอบพิมพ์ดอเด็กสามสิบได้เลยค่ะ
มาได้เลยค่ะ นี่
แม่พิมพ์ดอเด็กสามสิบได้เลยนะคะลูกค้าไม่มีค่าส่งแล้ว
เด็กเล็กเด็กโต งานโอเคมาก
ลูกนี้หนูส่งฟรีให้แม่แม่ลองเฉลี่ย
นี่นี่นี่
ต้นทุนดูเอาได้เลยอยากพี่หลบมาฝั่งนี้ให้
อุ้ยนี่สวยมาก
เนี่ย
นี่แอดพลอย
ตกเท่าไหร่อ่ะนี่ดู
โคตรน่ารักอ่ะ
โคตรน่ารักเลยพี่เนี่ย อย่างเงี้ยหัวผ้าใช่ไหมไซส์ร้อยอันปังนะคะ
อืม สวยมาก
ใช่ไหมเอออันปังลูกค้า
สวยมาก
ตอนนี้ยังไม่มีเก็บปลายทางนะพี่
ป้ายดิสนีย์ค่ะ ด้านหลัง
แต่ว่าถ้าถ้าแม่แม่แบบ
อุ้ย The North Face
กลัวมิจฉาชีพหรืออะไรใดๆอ่ะแม่มาซื้อหนูหน้าร้านได้ หนูมีหน้าร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เลยค่ะพี่รุ่น The North Face นะ เนี่ย The North แท้
ใช่
The North จริง อันนี้งานญี่ปุ่นพี่สาวงานญี่ปุ่นนี่ big logo
งานญี่
ผ้าอะไรใด ๆ ก็ปล่อย สิบ บาท สิบ บาท สิบ บาทก็ได้ แม่ทำได้หลายราคาเลยนะ ลูกหนึ่งกระสอบหนึ่งพี่นะคะ
ค่ะ นี่ และเป็นงานแบบว่าสกรีนมาที่แขนด้วย
เออ
นะคะ Supreme เด็กน้อย baby มา กลับมาแล้วใช่ไหม comeback หรือยัง ค้างอยู่หรอ สักครู่นะ ลูกค้าแป๊บนึงนะ
กระอ่ะปิดปิด Wi-Fi แล้วปิด Wi-Fi แล้ว Wi-Fi
เป็นที่ Wi-Fi
เป็นที่ Wi-Fi
ปัญหาตลอดการที่แก้ไม่ได้
เออ แม่ จริงปัญหา Wi-Fi ที่ร้านเนี่ยคือแบบว่าเลิศเลิศไม่ไหว แก้ไม่ออก แก้ไม่หายนี่สวยจังเลยอะ
<laughs> ยิ่งแก้ยิ่งแย่
มายังมายังหายค้างไหมแม่หายค้างยัง
วิ
หายค้างยังหายค้างยัง
วิมันมีหลงติดมากางเกงตัวหนึ่งลูกค้า
อุ้ยเดี๋ยวเรียงไว้ก่อน
แต่เป็น
Hello Kitty น่ารักเลย
Hello Kitty น่ารักนะ
มายังมายังลูกค้า มายังมายัง
ได้แล้วเหรอ
มายังลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คของเราไม่หมุนแล้วต่อแล้วว่าเดี๋ยวเช็คเครื่องลูกค้าก่อนนะคะ Supreme Supreme พิมพ์ปะ Supreme เกาหลีเหรอเกาหลีหรือญี่ปุ่น นะคะหายค้างแล้วโอเคแม่ นี่นะ เปิดมาเจอตัวนี้ตัวดีเลยตัวดีเลยอุ้ย
อุ้ยซูพีมอีกแล้วเหรอ
ลูกค้ากำลัง กำลังสวยๆ ใช่สุพีมแล้วก็มิกกงมิกกี้สามพันห้ารหัสซี
ตัวที่สอง นี่
เอฟ ดอเด็กสามสิบนะคะ
เบบี้โด
เออลูกเนี้ยหนูส่งฟรีให้นะลูกค้าไม่เสียค่าส่งแล้วแม่เอาลูกรีวิวได้
ขออนุญาต
หรือใครดูแล้วไปเอาลูกใหม่ได้เอาเลยนะคะ ได้เลยได้เลยเออใส่เดี่ยวไหมพรมไม่ได้เปิดเลยพี่สาวของหนูหมดอ่ะ ตอนนี้ถ้าจะมีนะ มันจะเหลือแต่ เอฟ เจ ยี่สิบเก้า นะคะ หรือว่าพี่สาวถ้าไม่ใช้แบบไหมพรมอ่ะ ใช้เป็นแบบใส่เดี่ยวแฟชั่นอ่ะ พี่พี่ปาน้อยใช่ไหมหนูอ่านหนูอ่านชื่อถูกไหม มีตัวต้นไลท์ที่ยังว่างอยู่นะสายเดี่ยวแฟชั่นสามสิบห้าโลสามพันเก้าร้อย
จ้ะ
ออกแบบเกาะอกแฟชั่นใส่เดี่ยว crop นะ งานฟองน้ำก็ออก ลูกค้าออกหลายอย่างเลยนะคะ ออกหลายอย่างเลยรุ่นนั้น ไปลองดูรีวิวย้อนหลังได้นะ แต่ถ้าจะเอาบอกแคปรูปมาถามได้เลย แคปรูปมาสอบถามได้เลย เนี่ย ประมาณนี้นะลูกค้าสเวตเตอร์เด็ก หนูเปิดให้ดูแล้วนะแม่
ใช่
นะคะ หนู
เอาเลยเอาเลย
ไปต่อแล้วนะ ลูกค้าไปต่อแล้วนะหนูเก็บเลย
ว้ายว้ายมิกกี้มินนี่น่ารักจัง
เก็บแล้วนะลูกค้า เก้าสิบโล
อ่า โอเค ทำรีวิวให้ดูแล้วลูกค้าเมื่อคะเมื่อ่เช้าเห็นขอกันมาด้วย
ใช่ ใช ขอกันมานะ เมื่อเช้านี้นะ ลูกค้าเคลียร์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปสเวตเตอร์กันต่อ แต่ว่าเป็นตัวเกาหลี